มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์ มีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจง อย่าจ่ายลงให้มากจะยากนาน สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ วันอาทิตย์วันที่ 6 เดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 2563 นะครับผม ก็ช่วงนี้เป็นช่วงหยุดยาวทั้ง 3 วันนั่นเอง ก็คือวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์ แล้วก็พรุ่งนี้วันจันทร์หยุดอีก 1 วันนะครับผม ในห่วงหยุด 3 วันแล้วก็เป็นช่วงต้นเดือนเช่นนี้ และอากาศกำลังหนาวเย็นอย่างนี้นะครับผมก็คิดว่าพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรัก หลายๆท่านก็คงจะเปลี่ยนบรรยากาศออกท่องเที่ยวจับจ่ายใช้สอยกันตามสมควรนั่นเอง เพราะว่าอากาศหนาวเย็นนะครับผมก็จะได้เอาเสื้อกันหนาวสวยๆสีสันแบบสีลูกกวาด สวยสดงดงามออกมาสวมใส่กันนะครับผมเพราะว่าบ้านเรานี้เมืองไทยของเราฤดูหนาวก็ไม่ได้ยาวนาน อาจจะเดือนนี้แล้วก็เดือนมกราคมปีหน้าอีกนิดเดียวนั่นเองนะครับผม ชุดกันหนาวเสื้อกันหนาวสวยๆก็กราบเรียนว่าถ้ามีก็พยายามเอาออกมาใส่ใช้ให้คุ้มนั่นเองนะครับผมสำหรับมีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์ มีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจง อย่าจ่ายลงให้มากจะยากนาน ก็คิดว่าจะเหมาะสมในช่วงหยุดยาวแล้วก็ต้นเดือนเช่นนี้นะครับผม เพราะว่าในช่วงนี้ก็อย่างที่ทราบว่าเศรษฐกิจทั้งบ้านเราก็ดี ทั่วโลกก็ดีค่อนข้างจะฝืดเคือง บ้านเรานี้ฝืดเคืองเรียกว่าต้องหายใจทางหูกันแล้วนะครับผม แล้วก็ช่วงฤดูหนาวอย่างนี้ ในพื้นที่ทางตอนเหนือของเราก็เริ่มมีโรคระบาดสาดกระจาย คือโรคระบาด2บาท3บาทโรคโควิดเนี่ยแหละครับผมเริ่มปรากฏขึ้นมาเป็นลางๆขึ้นมาแล้ว ทางพี่น้องชาวใต้ของเราก็ประสบอุทกภัยน้ำท่วมนะครับผม เรียกว่าใกล้จะสิ้นปีนี้ก็มีเหตุการณ์ระทึกขวัญโดยความห่วงใยพี่น้องชาวไทยทุกท่านนี่แหละครับผม เศรษฐกิจยังไม่ค่อยดีก็ค่อยๆบรรจง อย่าจ่ายมากจะยากนานนั่นเอง เพราะว่าเงินทองหายากนั่นเองนะครับผมสำหรับในช่วงนี้ก็ เนื่องจากว่ามีญาติมิตรบางท่านโดยเฉพาะสุภาพสตรี ก็ได้สอบถามมาว่า วัตถุมงคลของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สูนย์จันทวโน วัดป่าอิสรธรรมเมืองสกลนครนั้น มีชนิดที่เหมาะกับสุภาพสตรีหรือว่าลูกเล็กเด็กแดง แขวนติดตัวบ้างหรือไม่นะครับผม ก็พอดีได้พบมีพระสมบัติทิพย์ของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สูนย์จันทวโนไว้อยู่หนึ่งรายการ ก็คือพระสมเด็จจิ๋วนะครับผม พระสมเด็จจิ๋วของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สูนย์จันทวันโนนี้ เรียกว่าตอบโจทย์ได้อย่างดีสำหรับสุภาพสตรีที่ได้สอบถามมาว่ามีพระเล็กๆ เหมาะสำหรับผู้หญิงจะแขวนหรือเด็กแขวนหรือไม่ก็นี่แหละครับผม ในชั่วโมงนี้ แล้วก็เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจบ้านเราด้วยนั้น ปรากฏว่าวัตถุมงคลสมบัติทิพย์ของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สูนย์จันทวโน วัดป่าอิสรธรรมเมืองสกลนครนี่แหละครับค่อนข้างจะตอบโจทย์ได้นั่นเอง เพราะว่าประสบการณ์ก็ดี อานุภาพก็ดีของวัตถุมงคลสมบัติทิพย์ของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่นั้น ปรากฏเด่นชัดไปทางด้านทำมาหากินขึ้นนั่นเอง ทางด้านโภคทรัพย์ ทางด้านแก้วแหวนเงินทอง ทางด้านโชคลาภถูกหวยรวยเบอร์อะไรประมาณนี้นะครับผม เรียกว่าก็เป็นที่พึ่งเป็นกำลังใจให้กับศรัทธาญาติโยมพี่น้องทั้งหลายที่คิดว่าเราจะหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันใดมาสนับสนุนเสริมดวงกันได้บ้างนั่นเองนะครับผม เราก็อย่างที่เคยกราบเรียนนะครับว่าเรามันศิษย์มีครู หมูมีมันนะครับผม เรามีพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ที่กราบได้สนิทใจเป็นเนื้อดาบุญของโลกนี้อยู่ทุกแห่งหนในเมืองไทยนะครับผม แต่สำหรับท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สูนย์จันทวโนนั้น กลิ่นศีลกลิ่นธรรมของท่านนั้นขจรไกลไปเรียกว่าทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศไปแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นสมบัติทิพย์ของท่านก็คือวัตถุมงคลพระเครื่องขององค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่นั้น ดีทุกรุ่นนะครับผม แล้วก็มีอานุภาพครอบคลุมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเมตตาค้าขายโชคลาภก็ดี เฮงเฮงรวยรวยอะไรประมาณนี้ก็ดี อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม นอกจากนั้นแล้วยังแฝงไปด้วยคงกระพัน แฝงไปด้วยปกป้องคุ้มครองภัยเป็นเลิศด้วยนั่นเอง เรียกว่าครบเครื่องนะครับผม เพราะฉะนั้นชั่วโมงนี้วัตถุมงคลสมบัติทิพย์ของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สูนนั้นแทบจะทุกรุ่นเป็นที่แสวงหาของศรัทธาญาติโยม ทั้งพี่น้องชาวพุทธชาวไทยในประเทศไทยแล้วก็ ขจรไกลไปถึงต่างประเทศแล้วนะครับผม แล้วก็วัตถุมงคลสมบัติทิพย์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่นั้น ตอนนี้ก็เป็นสากลไปแล้วได้รับการยอมรับยิ่งมากกว้างขวางยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปนะครับผม บางรายการนั้นมีการประกวดวัตถุมงคลพระเครื่องก็ปรากฏว่าในขณะนี้มีการบรรจุวัตถุมงคลพระเครื่องท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สูนย์มีการประกวดในหลายๆงานขึ้นมาแล้วนะครับผม แล้วการสร้างวัตถุมงคลท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่นั้น เรียกว่าชาติเสือไม่ต้องขอเนื้อใครกินท่านอธิษฐานจิตด้วยองค์ท่านเองนะครับผมสำหรับวัตถุมงคลสมเด็จจิ๋วที่ทุกท่านกำลังได้ชมในขณะนี้ ชื่อเต็มของรุ่นนี้ก็เรียกว่า พระสมเด็จจิ๋วรุ่นมหาลาภนั่นเองนะครับผมท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สูนนั้นท่านได้เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกถึง2 วาระด้วยกันนะครับผม แล้วก็พระทุกองค์เป็นพระเนื้อผงนี้จะมีมวลสารที่เป็นมงคลผสมลงในเนื้อพระไม่เหมือนประเภทเนื้อโลหะนะครับผมถ้าเนื้อโลหะก็อีกแบบหนึ่งสำหรับเนื้อผงพุทธคุณนั้นก็จะต้องหามวลสารไม่ว่าจะเป็นว่านมงคล108ก็ดี เกสรดอกไม้หรือว่าดอกไม้บูชาพระหน้าพระประธานก็ดีนะครับผมแล้วก็สิ่งที่เป็นสิริมงคลหลายๆอย่างรวมผสมลงไปในเนื้อขององค์เนื้อพระผงเนี่ยแหละครับผมเรียกว่าพระรุ่นสมเด็จจิ๋วรุ่นมหาลาภนี้ดีนอกและดีในนั่นเอง พระทุกองค์เรียกว่ามีมวลสารที่ดีเป็นมงคลอย่างยิ่ง นอกจากนั้นแล้วยังต่อโค้ดภาษาจีนอยู่ด้านหลัง อ่านว่าเฮงนั่นเอง เฮงคำเดียวนี้แหมไม่ว่าเป็นพี่น้องชาวจีนหรือชาวไทยก็ดีนะครับผมฟังว่าเฮงนี้ก็ชื่นใจแล้วละครับผม ทุกๆองค์จะมีต่อโค้ดเป็นภาษาจีนว่าเฮงนั่นเองนะครับผม การอธิษฐานจิตปลุกเสกสองวาระก็หมายความว่าวาระที่หนึ่งนั้นท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สูนนั้นอธิษฐานจิตปลุกเสกในวันที่9 เดือน 9 ปีพ.ศ. 2562 คือเมื่อปีที่แล้วผ่านมานั่นเองนะครับผมปลุกเสกอธิษฐานจิตวาระที่สองก็วันที่ 29 เดือน 9 ปีพ.ศ.
2562 นั่นเองก็ปีที่แล้วเนี่ยแหละครับผม พระสมเด็จจิ๋วรุ่นนี้ มีค่าควรเมือง นะครับผม เรียกว่าเป็นเอกลาภ เพิ่มพูนสมบูรณ์ตลอดกาลนั่นเอง นะครับผมองค์พระสมเด็จนี้จะค่อนข้างเล็ก เหมาะสำหรับ ผู้หญิงเนี่ยแหละครับ เหมาะสำหรับเด็กแล้วก็ผู้หญิงโดยตรงนั่นเอง แต่สำหรับสุภาพบุรุษหรือผู้ชายของเรานี้ จะไปเลี่ยมเข้าจุดเล็กหรือบางท่านไม่ชอบองค์ใหญ่ๆ ไปเลี่ยมแขวนเดี่ยวๆก็น่ารักดีนะครับผมเพราะว่า พี่น้องชาวไทยชาวพุทธทั้งประเทศก็ดีหรือว่าชาวต่างประเทศก็ดีก็แขวนพระก็เพื่อหวังพึ่งพุทธคุณนั่นเอง นี่แหละครับเป็นหัวใจใหญ่ของ การแขวนพระเครื่องนั่นเองนะครับผม สำหรับ พระเนื้อผงสมเด็จจิ๋วมหาลาภนี้ก็จะมีชานหมาก ของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สูนย์ผสมลงไปในเนื้อพระด้วย ชานหมากของท่านนี้ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่เคยกล่าวเอาไว้ว่า ค้าขายดี เมตตาค้าขายเจรจาค้าขายดีอย่างนี้เป็นต้น นะครับผม นอกจากนั้นแล้วสมเด็จจิ๋วรุ่นนี้ รุ่นมหาราชนี่แหละครับผมด้านหลังยังติดจีวรขององค์หลวงปู่ทุกองค์นั่นเอง นะครับผม ก็เรียกว่าเสริมสิริมงคลยิ่งยิ่งขึ้นเข้าไปอีกนั่นเอง พระสมเด็จจิ๋วมหาราชรุ่นนี้ มีการจัดสร้างทั้งหมด4แบบด้วยกันนะครับผม ก็4ประเภทก็คือ ประเภทที่1หรือแบบที่1นี้สมเด็จจิ๋วด้านหลังนี้จะฝัง ตะกรุดทองคำก็มีเพียงแค่29องค์เท่านั้นเอง แบบที่2นี้ ด้านหลังฝังตะกรุดเงิน สร้างเพียง300องค์นะครับผม แบบที่3นั้นด้านหลังจะฝังตะกรุดทองแดง สร้างเพียง700องค์ ส่วนแบบสุดท้ายคือแบบที่4นี้ไม่ได้ฝังด้านหลังไม่ได้ฝังตะกรุดนะครับผม สร้าง 2,000 องค์ 2,000 องค์นี้ถือว่า ไม่ได้มากมาย นะครับผม ในพระสมเด็จจิ๋วมหาลาภเซตนี้ทั้ง4แบบ ถ้าเทียบกับพี่น้องชาวพุทธชาวไทยทั้งในเอาเฉพาะในประเทศเหล่านี้ เกือบ70ล้านคนนี้ พระแค่ 2-3 พันองค์เฉพาะรุ่นสมเด็จจิ๋วอย่างนี้นะครับผม เรียกว่า เทียบกันไม่ได้เลย นะครับผม นี่แหละครับองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่นั้นท่านเมตตา สร้างไว้พอประมาณ นะครับผม สำหรับด้านหลังของพระสมเด็จจิ๋วนั้นจะมี นอกจากมีการปั๊ม ยัน ภาษาจีน แปลว่าเฮง แล้วก็มีจีวรองค์หลวงปู่นอกจากนั้นก็มีการ โรยแร่ ถ้าภาษาเราง่ายๆเรียกว่าแร่หินอุกกาบาต ซึ่งหินอุกกาบาตนี้ เรียกว่ามาจากนอกโลกนะครับผมมากระทบกับพื้น แผ่นดินพื้นทรายของ โลกเราเนี่ยแหละครับด้วยความแรงความร้อนเนี่ยครับก็ได้ระเบิดขึ้นไปบนอากาศเป็นผุยผงกระทบกับความเย็น ก็กลายเป็นเม็ดแร่ร่วงลงสู่พื้น ดินของเรา ซึ่งถือว่าเป็นของดีของวิเศษของที่มีพลัง จากนอกโลกเข้ามาร่วมด้วยนั่นเองเป็นการเสริมพลังใน องค์พระเครื่องนั่นเองเดี๋ยวลองลงกล้องดู ศึกษาหาความรู้ไปพร้อมๆกันนะครับผม สำหรับพระสมเด็จ จิ๋ว มหาลาภองค์นี้นะครับผม เดี๋ยวลองลงกล้องเพื่อ ศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับผม พุทธลักษณะของพิมพ์พระก็เหมือนพระสมเด็จ คะแนนทั่วๆไปนั่นเอง นะครับผม ขอบทั้งสี่ด้านนี้เรียบตรงกลางนี้เป็นเส้นซุ้มหนาใหญ่ เส้นซุ้มหนาใหญ่นะครับผม ตรงกลาง ซุ้มนี้ประดิษฐานพระพุทธปฏิมากร ก็คือถ้าภาษาบ้านๆก็เป็นพระสมเด็จนี่แหละครับผม นั่งสมาธิราบ บนฐานสามชั้นนี่แหละครับผมข้างล่างเขาเรียกว่าหมอนรถไฟ เดี๋ยวนี้หมอนรถไฟก็ทำด้วยปูนไปแล้วสมัยก่อนเป็นไม้นะครับผม ฐานชั้นกลางนั้นเหมือนเรือนะครับผม ขยับขึ้นมา เป็นฐานรองรับพระพุทธปฏิมากร พระพุทธปฏิมากรสังเกตให้ดีนะครับผมว่า เศียร แต่ภาษาบ้านๆก็คือหัวนี่แหละครับผม พระเศียรนี้ ใหญ่ อวบอุ่ม สมัยก่อนนี้เขาก็เรียกว่าคล้ายๆทรงไกเซอร์อะไรประมาณนี้ นะครับผม พระเกศปรี พระเกศปรี เศียรนี้อวบอ้วนใหญ่โตแสดงถึงปัญญานั่นเอง มีสติปัญญาเลิศนั่นเองนะครับผม พระอุระนี่นูนเด่นเป็นสง่า หน้าอกตั้งนั่นเอง แสดงถึงความสง่างาม นะครับผม เป็นลักษณะของ อภิมหาจักรพรรดินั่นเอง การออกแบบพระสวยสดงดงามนะครับผมลงตัวพอดี อภิมหาจักรพรรดิ มีตบะบารมี สมนามว่าสมเด็จจิ๋ว มหาลาภนั่นเอง นะครับผม อยู่ในกล่อง ประดิษฐานในกล่องแล้วก็กำมะหยี่สีส้มนะครับผม เดี๋ยวลองดูฝากล่อง ขออภัยนะฝากล่องเดี๋ยว เอาละครับตอนนี้ถูกต้องแล้ว ฝากล่องจะเขียนว่า นะครับลงลายไทยและดิ้นทอง ตัวหนังสือไทยแล้วก็ลงทอง นะครับผม พระสมเด็จ มหาลาภ นะครับผมพระสมเด็จมหาลาภ พระสมเด็จ ถัดลงมาก็มหาลาภ ตรงกลางเป็น โลโก้ของพิมพ์นี้เป็นโค้ดของพิมพ์นี้ที่จะประดิษฐานจมลึกลงไปในเนื้อพระด้านหลัง เป็นอักษรจีนภาษาจีน อ่านว่าเฮงนั่นเองโอ้โหมีความหมาย เหมาะสำหรับเศรษฐกิจ อย่างนี้แหละครับผมจะได้เฮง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 รวยรวย นะครับผม อันนี้เขียนอันนี้ปี62นะครับหลวงตาศูนย์จันทวโน วัดป่าอิสรธรรม ขออภัยครับจสกลนคร อันนี้เป็นพศ2562เป็น เลขไทยนั่นเอง ก็ ปี62นี่ปี63ก็จะสิ้นก็เรียกว่าร่วม2ปีมาแล้ว ทุกวันนี้ก็ ค่อนข้างจะหาพบเจอยากนะครับผมเพราะว่าท่านผู้รู้นี้ค่อยๆทยอยแอบเก็บหมดแล้ว เด็กแขวนได้ผู้ใหญ่แขวนดีนะครับผมเฮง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 มหาลาภมหาลาภเดี๋ยวลองชมด้านหลังกันสักนิดนะครับผม สำหรับองค์ที่ประกอบรายการนี้เป็นแบบที่4คือด้านหลังไม่ได้บรรจุตะกรุดนั่นเองไม่ได้ฝังตะกรุดนะครับผม ไม่ได้ฝังตะกรุดนี้ก็ สร้างเพียง 2,000 องค์เท่านั้นเองนะครับผม แต่ว่า นอกนั้นเหมือนกันหมดหมายความว่า ต่อโค้ดเฮงภาษาจีนจมลึกลงไปในเนื้อพระ มีจีวรท่านเจ้าคุณหลวงปู่ประดิษฐานด้านหลัง แล้วก็โรยด้วย แร่ จากภาษาบ้านๆง่ายๆก็คือแร่อุกกาบาต อย่างที่กราบเรียนไปเมื่อสักครู่นะครับผม ทุกองค์จะต้องมีเหมือนกันหมด ก็คือมีแร่โรย มีต่อโค้ดภาษาจีนว่าเฮง ประดิษฐานจีวรท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ ทุกองค์นะครับผมไม่ว่าจะฝังตะกรุดทอง ฝังตะกรุดเงิน ฝังตะกรุดทองแดง ก็จะต้องมีภาพรวมนี้เหมือนกันหมดนะครับผม ความกว้างของพระพิมพ์นี้สมเด็จจิ๋วมหาลาภนะครับผมเดี๋ยวลองดูสักนิดหนึ่ง ความกว้าง พระสมเด็จจิ๋วพิมพ์นี้มีความกว้างอยู่ประมาณ 1.3 เซนติเมตรเท่านั้นเอง เล็กๆจิ๋วๆนะครับผม ความสูง 3 เซนติเมตรนะครับผม สูง 3 เซนติเมตร ก็ถือว่า กำลังเหมาะกำลังพอดีพอดี เพราะว่าถ้าเรานำเอาไปเลี่ยมแล้ว ก็จะขยายปีกเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง ก็จะกว้างขึ้นนิดหนึ่งนะครับผม ไม่เล็กไม่ใหญ่ มัชฌิมาปฏิปทานั่นเอง อันนี้เป็นโค้ดภาษาจีนนะครับ เฮง เป็นมงคลนาม เป็นกำลังใจนะครับผม จะได้มีกินมีใช้ เหมือนโอวาทธรรมท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สูนแล้วครับ จะได้มีกินมีใช้ โดยทั่วหน้ากันนั่นเอง นี่แหละครับเฮง แล้วก็โรยแร่อุกกาบาต ถ้าภาษาบ้านๆเรียกว่าแร่อุกกาบาต มาจากนอกโลกนะครับผม แล้วก็ประดิษฐานจีวร ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ด้านหลัง เพิ่มความเป็นสิริมงคล เพิ่มพลังด้วยแร่อุกกาบาตจากอวกาศด้วยนั่นเอง ก็ถือว่าพระสมเด็จรุ่นนี้จิ๋วแต่แจ๋วนะครับผม จิ๋วแต่แจ๋ว ท่านผู้รู้หลายๆท่านก็แอบเก็บตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ทุกวันนี้ก็แทบจะหาดูชมกันค่อนข้างยากสักนิดหนึ่งนะครับผมสำหรับท่านสุภาพสตรีญาติมิตรที่สอบถามมาก็คงจะตอบโจทย์ท่านได้บ้างนะครับผม แล้วก็จะบังเกิดการเรียนรู้พร้อมๆกันทุกๆท่านนั่นเองนะครับผม นี่แหละครับ พระสมเด็จจิ๋วมหาลาภปี 2562 นี่แหละครับ สุดยอด ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกๆ ท่านที่ให้ความเมตตาเข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผม กราบขอบพระคุณทุกๆ ท่านที่ มีน้ำจิตน้ำใจ ได้กดติดตามให้กำลังใจเข้ามา ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม สำหรับบางท่านที่คิดว่าจะมีน้ำจิตน้ำใจ คิดว่าจะมีเมตตาธรรม และคิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผม ขอกราบอาราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมี อิทธิบารมี บุญญาบารมีแห่งท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณ วัดป่าอิสรธรรมเมืองสกลนคร หากแม้นว่าองค์ท่านทราบโดยญาณวิถีอันใด ขอได้โปรดเมตตาแผ่พระรัศมี แผ่พระกระแสจิต แผ่อิทธิบุญญาบารมี ปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง อำนวยช่วยเหลือทุกๆ ท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุข จำเริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุข ตื่นก็เป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใดขอจงได้สมความมุ่งมาดปรารถนา แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมา ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง คำว่าไม่มีจงอย่ามีแด่ทุกท่าน ประกอบธุรกิจหน้าที่การงานใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ได้เลื่อนขั้น ได้เลื่อนเงินเดือนเป็นกรณีพิเศษ ขออานุภาพบุญญาบารมี อิทธิบารมีท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณ ขอได้โปรดเมตตาอำนวยช่วยเหลือทุกๆ ท่าน ให้ได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งๆ ขึ้นไปด้วยเถิด ศัตรูหมู่มารทั้งหลาย ภัยอันตรายทั้งปวง โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย อุบัติเหตุอุบัติภัยทั้งหลาย ผู้คิดร้ายมุ่งร้ายหรือผู้ที่คิดเพ่งโทษทั้งหลาย ขอจงมลายหายไปสิ้น อย่าได้โอกาสทุกเมื่อเทอญ ขอจงพ่ายแพ้เป็นภัยแก่เขาเหล่านั้นไปในที่สุดด้วยเทอญ ขอให้สัมฤทธิ์ผล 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 ด้วยอานุภาพบุญญาบารมี อิทธิบารมีแห่งท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณ วัดป่าอิสรธรรมเมืองสกลนครด้วยเทอญ ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม สวัสดีครับ